สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับชาวนอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาแนะนำและสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Bhuj The Pride of India โดยหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังสงครามระหว่างอินเดียกับปากีสถานที่มีความขัดแย้งกันระหว่างประเทศ ซึ่งสงครามในครั้งนี้จึงได้ก่อให้เกิดแต่ความสูญเสีย นักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คืออาเจดิฟกันรับบทเป็น VJ ผู้บังคับบัญชาของฐานทัพอากาศบุชอามีริกรับบทเป็นวิกรัม นักบินมือฉมังของอินเดียซันเจดุตรับบทเป็นราชุตชนพื้นเมืองสุดโหดพร้อมกับขวานคู่ใจของเขานอร่าฟาเตฮิรับบทเป็นฮีน่าสายลับของอินเดียที่แฝงตัวอยู่ที่ปากีสถาน โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ ปากีสถานได้เกิดการขัดแย้งกันจนทำให้เกิดสงครามขึ้นมา เลยทำให้อินเดียที่รับไม่ได้กับสงครามในครั้งนี้ เพราะประชาชนของเขาก็ได้รับผลกระทบนี้เช่นกัน เลยต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เลยทำให้พวกเขาต้องเกิดการปะทะกันกับกองทัพของปากีสถาน ซึ่งเรื่องราวการรบในครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันเน่น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผม เปิดเรื่องมานะครับ หนังเนี่ยก็จะเล่าเรื่องในปี 1947 ซึ่งได้เกิดความขัดแย้งการแบ่งแยกประเทศของปากีสถานทำให้เกิดปากีสถานตะวันตกและตะวันออก ซึ่งมันก็ได้ทำให้เกิดสงครามกันระหว่างประเทศอยู่บ่อยครั้งทำให้มีผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตไปถึง 3 ล้านคน ซึ่งอินเดียเนี่ยก็อยู่ระหว่างกลางนะครับก็รับไม่ได้กับสงครามในครั้งนี้ เพราะมันก็ทำให้ประชาชนของเขาก็ต้องรับผลกระทบไปด้วย เลยได้ส่งกองทัพไปประจำการที่ปากีสถานตะวันออก และคุ้มกันที่นั่น ก่อนที่จะตัดไปที่นายพลของปากีสถานตัวร้าย ซึ่งเขาก็ได้พูดคุยเรื่องแผนการที่จะยึดปากีสถานตะวันออก ซึ่งมันก็ได้เกิดปัญหา เพราะว่ามีกองทัพของอินเดียได้ตั้งรากฐานปกป้องที่นั่นไว้อยู่ ท่านนายพลเนี่ยก็เลยสั่งให้โจมตีทางอากาศที่ฐานทัพบุสซะและยึดครองอินเดียตะวันตกให้ได้มากที่สุด ก่อนที่หนังจะตัดไปที่ฐานทัพของอินเดีย กองบินรบของปากีสถานเนี่ยก็ได้บุกเข้ามา และก็ทิ้งระเบิดทำลายที่นั่นซะยับทำให้ทหารอินเดียเนี่ยต้องบาดเจ็บและก็เสียชีวิตไปจำนวนมาก ก่อนที่ VJ พระเอกของเราเนี่ยก็วิ่งจุกออกมา ขับรถหลบระเบิดเนี่ยก่อนที่จะมีเครื่องบินลำหนึ่งบินตกลงมาชนเขาทำให้ VJ กระเด็นออกมาจากรถลงไปนอนกับพื้นและสลบไป ตัดไปที่ฐานทัพอากาศจำนากา ที่นี่เนี่ยก็ถูกโจมตีด้วยเช่นกัน วิกรัมนะครับเห็นแบบนั้นเขาเนี่ยก็ได้รีบวิ่งไปที่เครื่องบินของเขาก่อนที่จะขับขึ้นไปได้สำเร็จ โดยมีเครื่องบินลำหนึ่งของปากีสถานบินตามเขาอยู่ ซึ่งวิกรัมเนี่ยก็สามารถบินหลบซิกแซกไปมาได้ และก็หาจังหวะยิงสวนจนเครื่องบินของศัตรูระเบิดไป ตัดไปที่ VJ เขาก็ได้สติลุกขึ้นมา และก็รีบวิ่งไปที่ปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานทันที จากนั้นเขาก็ระดมยิงกระสุนทุกนัดอัดไปที่เครื่องบินที่บินไปบินมาอย่างหล่อเท่ก่อนที่หนังจะตัดไปที่เหตุการณ์เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนที่ปากีสถานจะบุกโจมตีพันโทแน และหน่วยของเขาได้ไปประจำการที่ปากีสถานตะวันออกณเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้กองทัพมาประจำการที่นี่เพียงแค่ 120 คนเท่านั้น โดยหัวหน้าของพันโทแนก็ได้บอกว่าจะมีคนคอยช่วยพวกเขาอีกแรงที่นั่น นั่นก็คือรานชุดซึ่งรานชุดนะครับเป็นคนที่โหดมากๆ แถมยังมีความรู้เรื่องทะเลทรายสุดๆ ชนิดที่ว่าแค่ดูรอยเท้าเนี่ยก็ทำให้เขารู้แล้วว่านี่คือรอยเท้าของทหารอินเดียหรือปากีสถาน ซึ่งเป้าหมายหลักของเขาคือการสืบข้อมูลต่างๆของพวกปากีสถาน ก่อนที่หนังจะตัดไปที่ 5 วันก่อนที่จะถูกโจมตี ที่ทำเนียบของปากีสถานฮุสเซนหน่วยข่าวกรองทางทหารของปากีสถานได้รับข้อความว่าให้ทำสงครามกับอินเดียได้ หลังจากนั้นเครื่องบินของปากีสถานก็ได้เริ่มบินกันออกไปตัดไปที่วีเจระหว่างที่เขากำลังร่วมงานฉลองครบรอบ 10 ปีในการแต่งงานของเขากับภรรยา ระหว่างที่กำลังเต้นๆกันอยู่ไฟเนี่ยก็ได้เกิดดับลง สัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้น เพราะว่ากองทัพของปากีสถานได้บุกมาทิ้งระเบิดที่นี่ ซึ่งวีเจเนี่ยก็กลับมาประจำการที่ฐานทัพบุชและวางแผนกับหน่วยของเขาที่จะตั้งรับการโจมตีของกองทัพปากีสถานตัดไปที่ฐานทัพจำนากา วิกรัมก็ได้พูดคุยกับลูกทีมของเขา เรื่องที่ปากีสถานได้บุกโจมตีเมืองต่างๆของอินเดีย ก่อนที่จะพูดถึงแผนการว่าพรุ่งนี้เช้าพวกเขาจะทำการโจมตีกลับไปที่ฐานทัพของปากีสถานบ้าง เช้าวันต่อมากองทัพอากาศของวิกรัมก็ได้บิน และบุกไปทิ้งระเบิดโจมตีฐานทัพของปากีสถานซะยับเลย แต่สงครามในครั้งนี้ก็ได้ทำให้บัลลีลูกทีมของวิกรัมได้ถูกยิงระเบิดตายไป เลยทำให้แผนการพวกเขาต้องหยุดลง และรีบบินกลับฐานทันที ในวันต่อมาวิกรัมเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่บ้านของบัลลี และไปบอกข่าวการสูญเสียครั้งนี้ให้กับแม่ของบัลลีฟัง ซึ่งเธอก็ได้ร้องไห้ด้วยความเสียใจ จากการที่ต้องสูญเสียลูกชายไป แต่ที่ 3 วันก่อนการโจมตีที่ทำเนียบระหว่างที่ฮุสเซนกำลังนอนกับภรรยาอยู่เขาเนี่ยก็ต้องตื่นขึ้นมาประชุมกับผู้นำอีก 2 คน เรื่องสายลับที่ไปสืบข้อมูลที่ปากีสถานตะวันออกพร้อมกับบอกแผนการต่างๆจนหมดเปลือกเลย ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าภรรยาของเขาก็แอบฟัง และกำลังเขียนใส่กระดาษไว้อยู่ ซึ่งจริง ๆ แล้วเธอเนี่ยเป็นสายลับที่อินเดียส่งมาด้วยเช่นกัน ซึ่งเธอมีชื่อว่าฮีน่าก่อนที่หนังจะเล่าต่ออีกว่าพี่ชายของเธอก็เป็นสายลับด้วยเช่นกัน แต่เขาดันถูกจับได้ซะก่อนและถูกประหารชีวิต ซึ่งฮีน่าเธอก็เสียใจมากจากการที่ต้องสูญเสียพี่ชาย เธอเลยเข้าไปฝึกฝน เพื่อที่จะเป็นสายลับกับลานชูดจนผ่านการทดสอบมาได้สำเร็จ ซึ่งข้อความที่เธอเขียนไปก็ถูกส่งต่อให้สายลับคนอื่นๆส่งต่อไปเรื่อยๆ จากนั้นก็จะโทรบอกข้อความนี้ให้กับรานชูดซึ่งรานชูดก็จะโทรไปบอกเบื้องบนต่อไป เลยทำให้อินเดียรู้แล้วว่ามีสายลับของปากีสถานมาที่นี่ พอวีเจเรารู้เนี่ยก็รีบมุ่งหน้าไปที่ฐานทัพของสายลับทันที ซึ่งพี่แกเนี่ยก็เข้าไปฉายเดี่ยวคนเดียวเลยครับ ส่วนทางด้านของพวกสายลับพวกมันเนี่ยก็ได้โทรหาฮุสเซนและบอกข้อมูลจำนวนกองทัพที่ประจำการที่นี่ว่ามีเพียงแค่ 120 คนเท่านั้น รวมไปถึงจำนวนทหารที่ประจำการที่ฐานทัพของบุชเช่นกัน ซึ่งระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่พี่วีเจของเราเนี่ยก็ย่องเข้ามาเนียนๆ ตอนแรกเนี่ยก็เกือบจะหล่อเท่อยู่แล้ว แต่ดันพลาดตอนข้ามกำแพงเข้ามา ดันไปโดนถาดที่วางไว้อยู่เฉยเลยทำให้พวกสายลับเนี่ยรู้ตัว และก็ไหวตัวทัน เล็งปืนรอที่หน้าประตูเลย ซึ่งวีเจเราเนี่ยก็รู้ทันเหมือนกันนะครับ ก็เลยใส่แว่นแบบหล่อเท่ก่อนที่จะเปิดประตูเข้ามา แล้วก็สาดพริกใส่พวกสายลับ หลังจากนั้นก็เปิดฉากต่อสู้ เอาถาดเหล็กฟาดหัวพวกนั้นไป ก่อนที่จะแย่งมีดมาจ้วงๆแทงๆพวกนั้นตายหมดแถมยังแย่งปืนจากหัวหน้าสายลับอีกด้วยแต่ระหว่างนั้นเองพวกสายลับที่เหลือเนี่ยก็ยกโขยงมากันเต็มเลยแต่ก็ถูกรานชูดกับพันโทแนขับเกวียนมาขวางไว้และก็เปิดฉากเอาขวานไล่ฟันไล่กระทืบพวกนั้นจนตายกันหมดส่วนในด้านของวีเจเขาก็ได้สั่งให้หัวหน้าของสายลับพูดโค้ดลับกับฮุสเซนก่อนที่จะยิงทิ้งและก็หยิบสายไปคุยกับฮุสเซนต่อและก็พูดคุยท้าทายกันหลังจากวางสายฮุสเซนก็ได้มาวางแผนกับเหล่านายพลเพื่อที่จะบุกโจมตีครั้งต่อไปเขาได้วางแผนว่าจะเคลื่อนกองทัพไปโจมตีที่นิวเดลีโดยเขาจะทำลายสะพานเส้นทางและสนามบินทุกแห่งของอินเดียเพื่อทำให้กองกำลังสนับสนุนของอินเดียเดินทางได้ลำบากมากขึ้นแล้วก็จะบุกยึดฐานทัพบุชด้วยซึ่งระหว่างที่กำลังประชุมกันอยู่ฮุสเซนเนี่ยก็ได้ก้มลงไปหยิบของก็ได้พบว่ามีเครื่องดักฟังแอบติดอยู่ไว้ใต้โต๊ะเลยทำให้เขารู้ว่าฮีน่าเธอเป็นสายลับของอินเดียเลยกะจะฆ่าเธอทิ้งซะแต่ก็ถูกเธอสวนกลับต่อสู้กันไปกันมาจนสุดท้ายฮุสเซนเนี่ยก็ถูกเธอฆ่าตายไปซึ่งพวกทหารของปากีเข้ามาเห็นศพพอดีเนี่ยก็เลยไล่ตามจับฮีน่าใหญ่เลยจนสุดท้ายเธอเนี่ยก็ถูกจับได้และก็ถูกจับประหารทิ้งแต่ไปที่เหตุการณ์ปัจจุบันระหว่างที่วิกรัมกำลังขับเครื่องบินหนีพวกปากีสถานอยู่เขาก็ถูกพวกมันยิงจนเครื่องบินเขาตกลงมหาสมุทรไปส่วนทางด้านของฐานทัพบุชวีเจก็ใช้ปืนใหญ่ยิงพวกเครื่องบินไปเรื่อยๆจนกระทั่งพวกปากีได้ทิ้งระเบิดมาใส่วีเจจนเขากระเด็นออกมาจากปืนใหญ่แต่ไปที่กองทัพของปากีสถานพวกเขาก็ได้เตรียมกองทัพพูดปลุกใจกันอยู่และรายงานถึงความคืบหน้าของแผนการว่าตอนนี้ทัพอากาศของพวกเขาได้ถล่มฐานทัพบุชจนราบคาบแล้วแถมพวกเขาได้ทำลายสะพานที่เป็นทางเชื่อมต่อของอินเดียไปแล้วหลายที่และพวกเขาจะมุ่งหน้าเคลื่อนทัพไปบุกโจมตีที่เมืองวิคากตในวันพรุ่งนี้ตอน 5 ทุ่มแต่ไปที่วีเจเขาก็รอดมาได้นะครับรวมไปถึงวิกรมด้วยเช่นกันซึ่งหน่วยของวีเจก็มารายงานความเสียหายต่างๆให้วีเจฟังว่ามีระเบิดอยู่หลายลูกที่ยังไม่ระเบิดอยู่ตามรันเวย์ที่ปากีสถานปล่อยทิ้งไว้แต่ไปที่รานชุดเขาเนี่ยก็ได้โทรแจ้งทางเบื้องบนเรื่องที่จะมีกองทัพของปากีสถานจำนวนมากจะมาบุกโจมตีเมืองวิคากตซึ่งเขาต้องการให้ส่งกองกำลังเสริมไปช่วยป้องกันที่นั่นด่วนซึ่งทางเบื้องบนก็กำลังประชุมกันอย่างตึงเครียดเลยครับเพราะว่าพวกปากีสถานได้ทำลายเส้นทางและฐานทัพอากาศไปหมดเลยทำให้การส่งกำลังเสริมไปช่วยเหลือนั้นลำบากมากๆซึ่งกองทัพของปากีสถานนั้นมีกำลังพลเยอะมากมีรถถัง100คันและมีพลทหารอีก 1,800 คนที่จะบุกโจมตีเมืองวิคากตตอน 5 ทุ่มหลังจากนั้นภายใน 18 ชั่วโมงพวกเขาก็จะสามารถบุกยึดฐานทัพบุชได้ซึ่งทหารอินเดียที่อยู่คุ้มกันเมืองวิคากตมีเพียงแค่120 นายเท่านั้นมีเพียงวิธีเดียวที่จะช่วยได้ก็คือ VJ ที่ฐานทัพบุชจะต้องซ่อมแซมรันเวย์และพวกเขาก็จะส่งกองทัพจากฐานทัพจำนากาไปช่วยเสริมและไปจัดการพวกปากีสถานซะเพียงแต่ว่าตอนนี้พวกเขาไม่สามารถติดต่อไปที่ฐานทัพบุชได้เพราะห้องสั่งการได้ถูกทำลายไปแล้วแต่ไปที่ VJ เขาก็ได้เดินมาตรวจสอบระเบิดอย่างใกล้ชิดเลยครับชนิดที่ว่าเขาวงเส้นไว้แล้วว่าอย่าเข้าไปแต่เฮียแกเนี่ยไม่กลัวเลยครับเดินดุยๆเข้าไปแล้วก็เอาไดนาไมต์เนี่ยไปผูกไว้กับระเบิดแล้วก็ต่อเชือกยาวไปผูกกับระเบิดลูกอื่นเรื่อยๆก่อนที่เขาจะจุดไฟ และเดินออกมาโดยมีระเบิดเป็น background ข้างหลังแบบหล่อเท่หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปที่ห้องสั่งการที่ถูกทำลายแล้ว ก่อนที่เขาจะเจอกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่ยังรอดจากการระเบิดมาได้ ซึ่งทางสำนักใหญ่ก็ได้โทรมารายงานวีเจว่ากองทัพปากีสถานกำลังเคลื่อนทัพมาบุกโจมตีที่เมืองวิคากตตอน5 ทุ่มในคืนนี้และจะมาบุกยึดฐานทัพบุชต่อ ซึ่งพวกเขาต้องการให้วีเจซ่อมแซมรันเวย์ซะจะได้สามารถส่งกองกำลังเสริมไปช่วยเหลือได้ ส่วนทางด้านของวิกรามที่ฐานทัพจำนากา ก็กำลังประชุมแผนการคำนวณความเสี่ยงในการเดินทางที่จะบินไปช่วยเหลือที่เมืองวิคากตเพราะตอนนี้กองทัพของปากีสถานกำลังคุมพื้นที่บางส่วนอยู่นั่นเอง ส่วนทางด้านพันโทแนเขาก็กำลังพูดปลุกใจทหารของเขาอยู่ และให้ทหารทุกนายเตรียมความพร้อมที่จะตั้งรับกองทัพของปากีสถาน ทางด้านฐานทัพบุชวีเจและหน่วยของเขาก็กำลังตรวจสอบรันเวย์ที่ถูกระเบิดไป ก็พบว่ามันมีความเสียหายมาก เป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปหมด ซึ่งวีเจเนี่ยก็เกรงว่าหน่วยของเขาที่ซ่อมหลุมระเบิดเหล่านี้มีจำนวนน้อยเกินไป มันจะไม่ทันการ เขาเลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่หมู่บ้านมัดฮาปาที่อยู่ใกล้ๆฐานทัพเพื่อให้ชาวบ้านที่นั่นมาช่วยพวกเขาซ่อมลานบิน ซึ่งหัวหน้าของวีเจก็บอกว่าไม่ได้จะให้ประชาชนเข้าร่วมสงครามไม่ได้ เพราะถ้าหากว่ามีประชาชนได้รับบาดเจ็บจากการถูกโจมตีวีเจจะถูกหมายจับของศาลทหารทันที ซึ่งวีเจก็บอกว่าไม่เป็นไรเขายอมถูกหมายศาลทหาร ดีกว่าที่จะให้ฐานทัพบุชตกเป็นของศัตรู หลังจากวางสายเขาเนี่ยก็รีบมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านทันที ซึ่งวีเจก็ได้คุยกับผู้นำของหมู่บ้าน และเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟัง ว่ากองทัพของปากีสถานกำลังบุกมา พวกเขาต้องการแรงจากชาวบ้านมาช่วยซ่อมถนน เพื่อให้กองทัพเสริมมาช่วยได้ ซึ่งผู้นำของหมู่บ้านเนี่ยก็บอกเรื่องนี้ให้ชาวบ้านรู้ และต้องการคนที่จะอาสาไปช่วยซ่อมถนน ซึ่งตอนแรกชาวบ้านเนี่ยก็เงียบกันหมดเลยครับ เพราะว่าเขากลัวว่าจะโดนทิ้งระเบิดใส่ หลังจากนั้นวีเจเนี่ยก็เดินขึ้นมาแล้วก็พูดปลุกใจ จนทำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมา และตกลงที่จะช่วยในสงครามครั้งนี้ ก่อนที่จะยกขบวนไปช่วยกันซ่อมแซมถนนกันเต็มเลยตัดไปที่เมืองวิคาโกตพันโทแนและรานชูตก็ได้คิดแผนที่จะจัดการพวกปากีขึ้นมา ว่าพวกเขาจะระเบิดตรงแม่น้ำสายนี้ และให้แม่น้ำไหลพัดพาพวกทหารปากีให้จมน้ำซะ หลังจากคุยแผนการกันเสร็จ พวกเขาเนี่ยก็ไปเอากระสอบทรายมาอุดที่แม่น้ำไว้ แล้วก็ฝังระเบิดไว้ตามกระสอบทราย แต่ไปที่ฐานทัพจำนากา ที่นี่ก็ได้จัดเตรียมกองทัพเสริม เตรียมจะออกเดินทางไปที่เมืองวิคากตส่วนทางเบื้องบนเองพวกเขาเนี่ยก็ได้ส่งทหารบางส่วนขึ้นฮอและก็เรือเดินทางไป แต่ก็ถูกพวกปากีสถานเนี่ยดักยิงจนระเบิดตายไป คือกะจะไม่ให้มีกองกำลังเสริมเนี่ยไปช่วยได้เลย ตัดไปที่ฐานทัพบุช พวกชาวบ้านและทหารเนี่ยก็กำลังนั่งพักผ่อนกินข้าวกินปลาอยู่ หลังจากที่ได้ช่วยกันซ่อมแซมถนนเสร็จแล้ว ซึ่งยังไม่ทันจะได้กินเลยนะครับ สัญญาณเตือนภัยเนี่ยก็ดังขึ้น เพราะว่าเครื่องบินของปากีสถานได้บุกมาอีกครั้ง และก็มาทิ้งระเบิดใส่ใหญ่เลย ชาวบ้านเห็นแบบนั้นนะครับเขาวิ่งวงแตกสิครับวิ่งหนีกันจ้าละวันเลย ซึ่งวีเจเนี่ยก็รีบวิ่งไปควบคุมปืนใหญ่ และก็ไล่ยิงพวกเครื่องบิน จนพวกนั้นเนี่ยบินหนีไป แต่หลังจากที่พวกมันบินหนีไป สิ่งที่พวกมันทิ้งไว้ก็คือหลุมระเบิดขนาดใหญ่อีกแล้ว คือสิ่งที่ชาวบ้านช่วยกันซ่อมแซมเมื่อกี้นี้ดันเปล่าประโยชน์ไปเลย แต่พวกชาวบ้านก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ก็ยังฮึดสู้และก็ช่วยกันซ่อมถนนอีกครั้ง หลังจากนั้น VJ เนี่ยก็ได้โทรไปรายงานที่ศูนย์ใหญ่ว่าพวกเขาถูกโจมตีอีกครั้งแล้ว พวกเขาต้องการเครื่องบินบินมาช่วยคุ้มกันที่น่านฟ้า เพราะจะได้ทำให้พวกปากีไม่กล้าบุกโจมตีอีกครั้ง ซึ่งหัวหน้าก็ตอบตกลงที่จะช่วยนะครับแต่ไปที่รานชูดเขาก็ได้ไปหานายพลของปากีสถาน และหลอกว่าที่เมืองวิหากตมีทหารประจำการที่นั่นอยู่ 1,500 คน และหลอกอีกว่ามีระเบิดติดไว้อยู่2ฝั่ง พวกเขาจะต้องข้ามสะพานมาถึงจะปลอดภัย เอาง่ายๆก็คือหลอกให้มาโดนกับดักนั่นแหละครับ ซึ่งไอ้นายพลเนี่ยมันก็ดันเชื่อนะ หลังจากนั้นเวลา5ทุ่มกองทัพของปากีสถานก็เคลื่อนขบวนมากันเพียบเลย ซึ่งกองทัพของอินเดียเนี่ยก็ดักซุ่มอยู่ในหลุมตามข้างทาง พอกองทัพของปากีเข้ามาถึงระยะยิง พวกเขาเนี่ยก็เปิดฉากยิงใส่ทันที เล่นเอา RPG ยิงเปิดใส่รถถังก่อนเลย ก่อนที่ทั้งสองกองทัพเนี่ยจะเปิดฉากยิงใส่กันอย่างดุเดือดตัดไปที่ด้านของ VJ ตอนนี้เครื่องบินกำลังเสริมก็มาบินคุ้มกันพวกชาวบ้านที่กำลังซ่อมถนนกันอยู่ ตัดไปที่สนามรบ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน พี่รานชูแล้วเนี่ยเล่นกระโดดไปบนรถถังแล้วก็กระหน่ำยิงคนบังคับข้างในซะยับเลย แถมโชว์เทพขับรถไปชนกับรถถังอีกตัดไปที่ฐานทัพจานากา ตอนนี้กองกำลังเสริมก็ได้เคลื่อนขบวนขึ้นเครื่องบินลำใหญ่กัน ซึ่งกองทัพที่จัดไปนั้นมีจำนวน 500 คน โดยคนที่บังคับเครื่องบินลำนี้ก็คือวิกรัมนั่นเอง ซึ่งระหว่างที่วิกรัมเนี่ยกำลังจะขับเครื่องบินขึ้นนะครับ ก็ดันเกิดปัญหาขึ้นมา เพราะว่าเครื่องบินนั้นมีน้ำหนักมากเกินไป เลยต้องให้ทหาร 50 คนลงไปก่อน ก่อนที่จะบินขึ้นไปอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็สามารถบินขึ้นไปได้ แต่ล้อหน้าของเครื่องบินดันไปชนกับรั้วเหล็ก และทำให้ล้อหน้าพังทันที หัวหน้าเลยโทรไปบอกวีเจว่าตอนนี้กำลังเสริม 450 คนกำลังมุ่งหน้าไปช่วย แต่ล้อหน้าของเครื่องบินดันพังไปแล้ววีเจเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้ ตัดไปที่สนามรบพวกกองทัพของปากีสถานเนี่ยก็ได้ข้ามแม่น้ำเข้ามา ฝั่งอินเดียเนี่ยเลยกดระเบิดทำให้แม่น้ำทะลักออกมาและก็ซัดกองทัพจำนวนหนึ่งของปากีสถานลอยไปตามสายน้ำซึ่งสงครามเนี่ยก็สู้กันยาวถึงเช้าเลย และดูเหมือนว่ากองทัพของอินเดียตอนนี้เริ่มจะวิกฤตแล้ว ระหว่างที่พันโทแนเนี่ยกำลังต่อสู้เขาก็เนี่ยก็ถูกแทงจากข้างหลังจนเขาล้มลงไป และก็ถูกนายพลของปากียิงตายไป ส่วนทางด้านของรานชุดเขาเนี่ยก็เปิดโหมด berserker นะถือขวานไล่ฟันไล่ฟาดรัวๆกับทหารปากีเพียงคนเดียว แถมได้ฆ่าไอนายพลของปากีด้วย ส่วนทางด้านของวีเจหลังจากที่ได้เห็นเครื่องบินกำลังจะมาลงจอดเขาเนี่ยก็รีบขับรถบรรทุกไปรับ โดยเอารถที่เขาขับเนี่ยรับน้ำหนักแทนล้อของเครื่องบิน ซึ่งมันเนี่ยก็ทุลักทุเลเอามากๆนะล้อรถนี่ไฟลุกเลย แต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถจอดเครื่องบินได้อย่างสวัสดิภาพ หลังจากนั้นทหารอินเดียอีก 450 คนก็รีบลงจากเครื่องบิน และรีบขึ้นรถมุ่งหน้าไปช่วยที่สนามรบทันที พอพวกปากีสถานเห็นแบบนั้นก็เลยรีบถอยทัพหนีกันทันทีทำให้สงครามในครั้งนี้อินเดียเป็นฝ่ายชนะไปได้ หลังจากที่สงครามจบลง พวกปากีสถานเนี่ยก็ได้มายอมแพ้กับอินเดีย ทุกคนเนี่ยต่างก็พากันไปใช้ชีวิต วิกรามก็ได้กลับไปหาลูกกับเมีย รานชูเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตที่หมู่บ้านของเขาอย่างมีความสุข ส่วนวีเจเขาเนี่ยก็ได้ทำความเคารพเหล่าทหารที่สละชีพในสงครามครั้งนี้ ก่อนที่เขาจะเดินออกมาแบบหล่อเท่และหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 4.7 คะแนน ส่วนทางด้านของเว็บ Rotten Tomato ตอนนี้ยังไม่มีการโหวตคะแนนนะครับผม ส่วนทางด้านของมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 4.5 คะแนนครับผม คือสาเหตุที่ผมให้คะแนนน้อยนะ เพราะผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเดินเรื่องได้ค่อนข้างจะเอื่อยๆหน่อยนะ แล้วก็ชอบตัดสลับไปสลับมาด้วยนั่นจนบางครั้งเนี่ยตอนผมดูครั้งแรกเนี่ยก็จะงงๆนะ ต้องดูหลายครั้งถึงจะเข้าใจ และอีกอย่างนะครับประเด็นหลักๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ PVJ ของเราเนี่ยในเรื่องนี้มีฉากบู๊น้อยมากนะ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าพระเอกของเราเนี่ยจะได้ต่อสู้สะดุเดือดเลือดพล่านซะอีกเรื่องอื่นๆนี่คือแข็งแกร่งมากนะไล่ตบตีกระทืบเละเลยนะ แต่เรื่องนี้เป็นเหมือนกระสอบทราย <laughs> โดนทั้งระเบิดโดนทั้งอะไรไม่รู้นะ <laughs> เอาเป็นว่านะครับหนังจะดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่คุณผู้ชมนะครับเป็นคนตัดสินใจเองเลยนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าใครดูสปอยเสร็จแล้วเนี่ยเกิดสนใจอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆนะครับก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Disney Plus เลยนะครับผมโอเค ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ